ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ผมก็อยากขอ,อนำเอาเรื่องโกโกรธที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงโต้กับพรามเอามาให้ท่านได้สนับเพื่อเป็นการศึกษาบางทีถ้าจะคิดว่าผมน่ากลัวจะไม่มีเรื่องอะไรจะพูดแล้ว หาตินเรื่องโกรธกันที่อย่างเดียวด้วยความจริงความรู้ต่างๆนี่ผมสอนท่านมาเกินกว่าที่คนอื่นเขาจะสอนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามีครบเวลาที่ท่านจะเจริญสมณธรรมก็อขอให้ท่านเลือกปฏิบัติเอาตามอธัธยาศัย ในเรื่องการแนะนำความรูกเก้เกรเกรดนี่ก็เป็นภาระที่ต้องหาไมา่ทันในฐานะที่ผมเป็นผู้บวชก่อนผมไม่ถือว่าทําผมเป็นครูท่านผมถือว่าผมเป็นพี่ท่านเท่านั้นพระองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตัดว่าคนบวชก่อนให้ถ,ถือว่าเป็นพี่ในคนบวชที่หลังถือว่าเป็นน้อง สำหรับพระพุทธเจ้าเองทรงเป็นพระพุทธวีดอนเราก็หาแม่ไม่ได้มีแต่พ่อแม่ที่ตามพร่ำสอนเราก็คือพระธรรมวีัยเป็นอนุวาเราเป็นพี่เป็นน้องกันผมไม่ใช่พ่อท่านเนื่อผมก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ของท่านครูบาอาจารย์จริงๆก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะน,นั้นลีลาใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาส,มสัมพุทธเจ้าทรงมีไว้ถึงแปดหมื่นสี่พันข้อผมก็จะขอนำมากล่าวให้ท่านฟังตามที่เห็นว่าสมควรแล้วก็ไปเครื่องคิดเพื่อบรรดับสติปัญญาได้ความจริงเรื่องโกรธนี่มันเป็นเรื่องกระทบใจแรงตามที่ผมพูดมาใน เรื่องของปรปกรรม・ของพระมาหาสาวกซึ่งมีข่าวโผล่เข้มาเขาบอกว่าคนที่ไปพูดก็คือรูปสิทธิ์ของพ่อนเองเขาว่าอ,อย่างนั้นพรามว่าถ้ารูปสิทธิ์ของผมไม่พูดแบบนั้นหรอกต้องเป็นรูปสิทธิ์ของเทวทัตเขาถึงจะพูดเว่าเราทราบไปได้ว่าคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกับเราไี่เป็นใครกันบ้าง ในที่ทุกสถานมีอยู่เสมอวันนั้นก็มีข่าวจากพระบาทสมเด็จพระยิห่หัวทรงตัดว่าเขาเลือกันว่าหลวงพ่อเป็นพระการเมืองแม้แต่รูกสิษย์ของพ่อเองก็มาพูดอย่างนั้นในความจริงพระองค์ทรงตัดให้ทราบเป็นความดีแต่ผมก็มานั่งคิดอยู่ว่าผมเป็นพระอะไรกันแน่เนาะ ถ้าผมเป็นพระการเมืองคราวนี้ผมต้องวิ่งเข้าไปอย่างน้อยที่สุดก็สมัครเป็นสมาชิกสภาปฏิวัติหรือไม่อย่างนั้นเวลาเขาปฏิวัติกันก็อาจจะไปร่วมปฏิวัติกับเขาแต่ถ้ว่าท่านหลายจะเห็นหาว่าผมแก้ตัวก็เป็นเรื่องของท่านผมเป็นทั้งพระการประาศาสนาเป็นทั้งพระการเมือง เป็นน้ำพระการบ้านและเป็นน้ำพระการวัดพระการประสาสนาก็หมายความว่าธรรมะอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริาศาสดาสมมาพระพุทธเจ้าสอนถ้าสิ่งนั้นไม่เคยบัญญาของผมผมก็ปฏิบัติตามแค่กำลังจิตใจของผมจะพึงทำได้ นี่ผมเป็นพระการเมืองก็เพราะว่าผมอยู่ในเมืองผมไม่ได้อยู่นอกเมืองเมืองไหนก็คือเมืองไทยถ้าอะไรก็ตามถ้าจะเป็นประโยชน์ถึงความสงบสุขกันบรรดาประชาชนชาวไทยด้วยกันผมทำทุกอย่างตามกำลังความสามารถของผมจะพึงทำ แต่ไม่ใช่เป็นเป็นสมัครเป็นสมาชิกสภาผูดแด้แ,แทนและผู้แทนและเป็นรัฐมนตรีเป็นนักการเมืองหมายความหาทางช่วยเมืองให้มีความสุขตามกำลังที่จะทำได้เพราะเป็นจุดเล็กๆเ,เป็นพระการบ้านก็เพราะว่าถ้าชาวบ้านเข้ามาหาถ้าสิ่งใดที่ไม่เกินมีสัยที่ผมจะให้ความสุขได้เป็นการสนองคุณความดีของท่าน ที่ท่านให้ข้าวให้น้ำให้ที่อาศัยให้ให้ความเป็นอยู่ก็สนองคุณท่านไปตามกำลังนี่กล่าวว่าผมเป็นพระการวัดก็เพราะว่าผมไปวัดไหนก็ตามผมสร้างทุกวัดพยายามทำตามกำลังของผมผมไม่ได้คิดว่าวัดนีเป็นของใครคิดว่าวัดนี่เป็นขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สรงอบบรมีมาช่วยพวกเราเราพยายามบอกบุญบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต,ต่างกำลังศรัทธาที่จะพึยงทำได้อย่างนี้ได้พระการวัดในการสี่การเนี่ยการเมืองก็ดีการระศาสนาก็ดีการบ้านก็ดีการวัดก็ดีถ้าหนั่งหลายเห็นว่าจุดไหนมันไม่ดีแล้วก็อย่าทำตามผมนะครับ ใช้ปัญญาพิจารณาว่าถ้าผมทำไปส่วนไหนดีห้อยทำตามถ้าส่วนไหนถ้ายังเห็นว่าไม่ดีจงอย่าทำตามแต่ผมขอไว้นิดหนึ่งว่าท่านนังหลายมาอยู่ในเพลงเขตพระพุทธศาสนาจงอย่าเป็นผู้อาศัยพระศาสนาอย่างเดียว ยงทําตนให้พระศาสนาได้อาศัยท่านบ้างเป็นการสนองคุณพระพุทธเจ้าจะได้ไม่มีนามว่าเป็นผู้อักตันยูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้านีริการหนึ่งความเป็นอยู่ของเราจะมีได้เพราะอาศัยชาวบ้านผู้มีศรัทธานี่การใดก็ดีที่ไม่เกินความสามารถที่เราจะสงเคราะห์สนองความดีของท่านใดเราก็ทําทุกอย่าง เพื่อเป็นการสนองคุณท่านเพื่อปฏิบัติตามกระแสพระบาลีที่ลปลว,ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาเพื่อแปลเป็นใจความว่าบุคคลใดมีความกตัญญูรู้ประกาตะคนที่ท่านทำแล้วแน่ตอบสนองคุณท่านพระพุทธเจ้ากล่าวถึงบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นคนดี เรื่องอารามบทยกไปเรามาคุยกันถึงเรื่องพระพุทธเจ้าตกัพรัมม์วาทะของพระพุทธเจ้าจำมาไว้ดีเนี่ยคนรับแล้วก็นําไปประพฤติธปฏิบัติด้วยอย่าจําแบบนกแก้วนกคุณทองท่านกล่าวว่าตามธรรมบาลีว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ในพระเวรุวันมหาวิหาร องค์สมเด็จพระิชิตมานทรงปรารบอสุรินทัาพาระทวาชโคตทวาชพรามแม่คนนี้ยาวเหยียดคนนี้เป็นนักโกรธพระพุทธเจ้าทางนั้นเน่ได้สดับมาว่าได้ยินว่าพรามชื่อว่าภาระทวาชโคตออกจากเกลือนบวช เป็นบนรรพชิตในสำนักของพระสมณะโคดมโกรธจัดขัดใจนี่พวกนี้เนี่ยเป็นพวกเห็นแก่ลาบเพราะว่าในสมัยที่ตัวตั้งสำนักอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูยังไม่แปลกฏก็ยังไม่มีใครเขานับถือองค์สมเด็จพระบรมสุคตลาบสการะมันก็เกิดขึ้นกับเขา พอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโรบประกาศพระศาสนาบรรดาประชาชนเห็นว่าดีกว่าตนเข้ามานอบน้อมองค์สมเด็จพระทศพลคนนี้ก็ขาดลาบเมื่อขาดลาบก็โกรธพระพุทธเจ้าหาว่าทำลายลาบสการะของตน,นเนื่องแกว่าลาบสการะนี่มันเป็นเครื่องฆ่าคนชั่ว คนที่หลงเยียนลาบสก,การะเป็นคนชั่วไม่ใช่คนดีเพราะจะรวยเท่าไรก็ตามทีเวลาตายแล้วไปไม่ได้สกายเป็นอนุว่าเมื่อคณะพราหมณ์พวกนี้ตั้งสำนักใหญ่เป็นที่เคารพรับถือของคนมาองค์สมเด็จพระทศกุลประกาศพระศาสนาเขาก็วีโต้อย่างหนักเพราะว่าทำคำส่งสอนของพระสมณะโคโดมไม่มีความหมาย แ้นต่อมาปรากรวาเพื่อนของตนย่องเข้าไปบวชในาศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรทําให้ค,คําโฆษณาที่กล่าวไว้ไร้ผลคนก็ั่เอ็นเอียงยังได้โกรธพระพุทธเจ้าหาว่าทําลายลาบสการะทําลายศักดิ์ศรีของตนอันนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจงจำไว้เม่าจริยาแบบนี้มันเป็นจริยาที่ไม่ดี คนที่มีความโลภในลาบสการะเมือลาบสการะต้องสลายไปและเสื่อมไปน้อยไปอารมณ์แห่งความชั่วคือความโกรธมันก็จะเกิดขึ้นมาได้โดยไม่มีเหตุไม่มีผลเพราะอะไรเพราะคนประเภทนี้เขาเรียกว่าทุเรชนคือคนชั่วเพราะชั่วยังติดในลาบตามพระมบาลีที่กล่าวว่าเมื่อเขาโกรธจัด จิงเข้าไปหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่ประทับเข้าไปหาแล้วก็นั่งด่าตามบทยาใสท่านบอกว่าการบริพาทด่าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรเนินด่าด้วยวาจาหยาบคายมากไม่ใช่วาจาของสัตว์รุษคือผู้รู้คือคนดีต่อมาตามทรามบาลีทึงกล่าวว่าเมื่ออสุรินทระ อาสุรินทก,กะภาระทวาชพรามไม่ยาวจัดนะคือยาวจริงๆกล่าวอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วได้ทรงนิ่งเสียจำม่ให้ดีนะถ้าคนเลวเขาพูดอะไรมาแล้วก็มันไม่เป็นธรรมไม่ตรงกับธรรมวินัยถ้านั่งหลายก็จะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับเขา อย่าเอาเลวเข้าไปชนกับความเลวถ้าเขาจะเลวก็ปล่อยให้เขาเลวไปแต่คดเดียวอย่าความเลวของเขาที่เขาให้มาให้เราแล้วก็เรารับถ้าเราโกรธแสดงว่าเราก็รับเลวเขาด่ามาเขาเลวคนด่าคนเป็นคนเลวถ้าเราด่าตอบเราก็เลวกับเขาหน่อยจําได้ไหมเรื่องที่ผ่านมันแล้ว ยับยั้งดูตามอย่างพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแพ้วถ้าสิ่งใดไม่เป็นที่พอใจไม่เป็นไปตามพระธรรมวินยัย mm hmm. ก็นิ่งเสียก็แล้วกันการนิ่งถือว่าเป็นผู้ชนะคือเราไม่ยอมเลวด้วยคือเรียวว่าใบกางกระเป๋ารับความเลวที่เขาเลวแล้วจะส่งมาให้เราเหมือนกับถ้อยคําที่กล่าวมาแล้วในเรื่องของบุพกรรมของพระมหาสาวก อขน,นเป็นจริยาเขาคนเลวเขาล่าวช่างเขาถ้าเราโกรธเขา,มาเมื่อไรเราเลวเมื่อนั้นลำดับนั้นทงกล่าวว่าอสุรินทะกะพาพระทวาชรากรรมได้กล่าวแกว่พระผู้มีพระภาคเจ้าว,ว่าพระสมณะนี่เราชนะท่านแล้วพระสมณะรู้หรือเปล่าว,ว่าเราชนะท่านแล้ว อันนี้พะอะไรเพราะเขาเห็นว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงนิ่งไม่ตอบกับเขาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจึงได้มีพระพุทธดิจาการตัดว่ารามณนะดูก่อนปรามขึ้นชื่อว่าคนผานกล่าววาจาหยาบด้วยวาจากล่าวคำหยาบด้วยวาจาย่อมสำคัญว่าชนะ แต่ว่าการอดกลั้นได้เป็นความชนะของมนิตผู้รู้แจ้งอยู่ผู้ใดโกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้วผู้นั้นเป็นผู้ลาบกกว่าบุคคลผู้โกรธแล้วเพราะการโกรธตอบนั้นบุคคลไม่โกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้วย่อมชื่อว่าชนะสงครามอาบุคคลชนะได้โดยยาก คนใดรู้อยู่ว่าผู้อื่นโกรธแล้วเป็นผู้มีสติสงบได้อยู่ผู้น,นั้นเชื่อว่ายอมประพฤติประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายคือแก่ตนและแก่ผู้อื่นเมื่อผู้นั้นรักษาประโยชน์อยู่ทั้งสองฝ่ายคือของตนและของผู้อื่นชนท้าไหลาย ผู้ไม่ฉลาดในธรรมย่อมสำคัญบุคคลนั้นว่าเป็นคนเข่าดังนี้พระพุทธภาสิทธตนี้ยังพนนึกออกไหมเพราะอ่านรวดพระพุทธเจ้าท่งกล่าวว่าคนพานลาวคำหยาบด้วยวจาย่อมสำคัญว่าเป็นผู้ชนะแต่การอดกลั้นได้เป็นผู้ชนะของมนิตผู้รู้แจ้งอยู่ นี่หมายความว่าถ้าเราอดกลั้นไม่ได้นี่จะหมายถึงว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ไ่โกรธโกรธเมืองกันโกรธแต่ว่าไม่โตตอบใช้ขันติรู้เบคาธรรมอดกลั้นยันเข้าไว้ไม่ด่าตอบไม่โกรธตอบ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความชนะของบัณฑิตคือผู้รู้บุคคลที่รู้น่ะรู้อะไรก็รู้ว่าไอ้การโกรธกันเนี่ยหรือการด่าเขาการนินทาเขาการว่าร้ายเขาการเสียสีเขามันเป็นความเลวฉะนั้นท่านผู้รู้ว่าจริยาใดเป็นความเลวท่านก็ไม่เอาเลวเข้ามาใส่ใจใครโยนเลวมาให้ท่านไม่รับฮะ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าผู้นั้นเป็นผู้ชนะความเลวคือความโกรธจำไว้ให้ดีนี่คร,รับฟังแล้วก็ไปปฏิบัตินี่ถ้อยคําของ,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังให้ดีเพราะเป็นประโยชน์ทุกถ้อยคาจึงกล่าวต่อว่าผู้ใดโกรธต่อบคุคคลที่โกรธแล้วผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ลามกกว่าบคุคคลผู้โกรธแล้ว นี่ความจริงโดนพระพุทธเจ้าด่าเขาอย่างหนักเนื้อโยนคอโดนคอนหนักหลายตันทุกข์กามาเขาแล้วนี่เราก็จะมาดูว่าทําไมพระพุทธเจ้ากล่าวว่าอย่างนั้นคนที่เขาโกรธแล้วสแสดงว่าเขาลามมกมากอยู่แล้วนี่ถ้าเราไปโกรธตอบเข้าท่านบอกว่าเป็นลามมกมากกว่าคนที่โกรธแล้วเพราะอะไร พ่าตัวนิ้ดียังมีสติสมัมปชัญญะสมบูรณ์ยังทรงความดีอยู่เมื่อบุคคลที่เขาโกรธเข้ามาก็ไปโกรธตอบเขาอีกก็กลายวา่าเป็นผู้ทําลายสติสมัมปชัญญะเดิมความดีเดิมให้สลายไปราะนั้นว่าพระองค์สมเด็จพระจอมไตรก่าอย่างนั้นเป็นการแสดงให้พราหมณ์รู้ เมื่อการที่พระองค์ไม่โกรธตอบนั้นพระองค์เป็นผู้ชนะแล้วก็ทรงความดีไว้ได้ในพรามที่ทรงความดีไม่ไหวในเมื่อเขาไม่ตอบกรห่าวว่าเราชนะกันแล้วในข้อต่อไปทั้งกล่าวว่าเพราะการโกรธตอบนั้นบุคคลไม่โกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้วย่อมชื่อว่าชนะสงครามอันบุคคลชนะได้ยาก เออสงครามที่ใช้ด้วยกำลังยุคคือกำลังอาจชนะง่ายใครมีกำลังมากกว่ามีสันพวุฒิมากกว่ามียุทธวิธีในการรบหรือว่ากลยุทธ์ในการบร,าารบดีกว่าอาจชนะได้แต่การชนะกำลังใจที่ไม่ทำกำลังใจให้ชั่วนี่มันชนะยาก เพราะข้าศึกที่ยกทัพมาเป็นตัวบุคคลเราเห็นแต่รมที่มันเกิดขึ้นกับใจนี่ถ้าเราไม่มีสติจริงๆเรามองไม่เห็นนี่การชนะแบบนี้จึงชื่อว่าเป็นการชนะอย่างยอดเยี่ยมที่คนอื่นชนะได้ยากในต่อไปท่านกล่าวว่าพู้ใดรู้ว่าผู้อื่นโกรธแล้วเป็นผู้มีสติสงอบอยู่ได้ คนนั้นเชื่อว่าย่อมประพฤติประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายคือทั้งตนและผู้อื่นนี่หมายความว่าถ้าเราหนี้ชนะได้แล้วก็ยังรักษาประโยชน์ทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายเราไม่เสียเลยแต่ฝ่ายที่เขาโกรธมาแล้วถ้าเขาด่าคนเดียวเขาคิดว่าเราแพ้เขาก็เลือกไปใจเขาก็สบาย เให้เกิดความสุขในการทั้งสองฝ่ายแต่เขาสบายน้อยกว่าเรานิดหนึงแล้ท่กล่าวถึงว่าเมื่อผู้นั้นรักษาประโยชน์ทั้งสองฝ่ายคือทั้งของตนและของผู้อื่นชนทั้งหลายที่ไม่ฉลาดในธรรมย่อมมีความสำคัญว่าบคุคคลนั้นเป็นคนเขา่าในการที่เราถูกด่านี้แล้วเราไม่ด่าตอบ แต่ว่าคนที่ไม่มีความฉลาดในธรรมเขาก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นคนโง่ทำไมไม่ด่าตอบเขาความจริงเรื่องนี้ผู้เคยโดนมาในสถานที่หนึ่งถอยหลังจากนี้ไปประมาณทั้งังสิบปีเศษผมก็ไปทำอย่างนี้แหละไปที่ไหนผมก็ไปอย่างนี้ แบบเนี่ยจริยาแบบนี้ผมก,ก็ทำผมเรื่อยไปอะไรก็ตามถ้าไม่เกินความสามารถผมก,ก็ทำงานก่อสร้างงานสังคมใครจะมาทุกร้อนแบบไหนสมัยก่อนเนี่ผมเป็นหมอด้วยเป็นหมอไม่ใช่รักษาเองบอกให้ไปหาหมอเนี่ยใครป่วยใครไม่สบายมาเขามาถามว่าเป็นยังไงบอกโอยมไปโรงพยาบาลสิ โรคอย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาลบางทีเขามาถามผมก็มองมองดูว่าโรคแบบนี้โรงพยาบาลเอาไม่ไหวถ้าคืนไปตรวจหมอจะบอกว่าไม่พบโรคก,ก็เลยบอกให้ไปหาหมอคนนั้นพระคนนี้ที่เป็นทางใช้วิชาผมโรคประเภทนี้ก็มีอยู่นั้นในขณะนั้นเดียวคนนั้นเองคนมามากๆหนักเข่าผมก็เลยถูกดา่าจาก เจ้าถิ่นนีสมัยนั้นเพราะว่าท่านเป็นพระราชาคณะในเมื่อท่านเป็นพระราชาคณะแต่ถ้าว่าแขกท่านน้อยไปคุณหาน้อยไปไม่ใหม่เที่ยงก็ดีแตนน่มเข้าทานทนไม่ไหวเท่งก็เลยดา่าท่านอยากจะด่าก็ด่าไปผมขี้เกียรรับฟังฟังได้ยินก็ได้ยินได้ยินแล้วก็ทําเป็นไม่ได้ยินเสีย ผมก,ก็อ่านหนังสือผมก็คุยคกับแขกผมก็ทำงานพื่ตามเรื่องตามราวผมก,ก็สบายใจท่านเองกลับไม่สมบายใจแต่นี่คำด่าข,ของท่านการเสียดสีของท่านชาวบ้านที่เขาไปเขามาเขามีปัญญาเนี่ยเขารู้เขารู้ในที่สุดท่านยิ่งโพลธนามากเท่าไรท่านก็เก่งไปมากเท่านั้นคนี้สุดก็ทำอะไรไม่ไหว อีกการงานอะไรที่ทำกันมาก็ผอมก,ก็ร่อยหรอลงไปหมดนี่เราปฏิบัติตามกระแสพระสธรรมเทสนาขขงองค์สมเด็จพระบรมสุคตจิตมันเป็นสุขอย่างนี้เราไม่โตไม่ตอบเพื่อเราก็ไม่เหนื่อยแล้วก็สบายอยากด่าก็ด่าไปอยากว่าก็ว่าไปแต่คนด่าคนว่าประเภทนี้ก็คนที่ไม่โตตอบจะทานสังเกตด,ดูให้ดี ไม่ช้าไม่นานเท่าไรก็ย่อยยับไปตามๆกันเป็นอันว่าวันนี้จำไม่ดีนะว่าพราะพรามที่เขาโกรธก็เพราะเขาขาันลาบสการะแต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าเขาโกรธมันแล้วเราไม่โกรธตอบท่านจะเป็นผู้ชนะชนะตรงไหนใจเราสบายจะลืมว่ากิเลสสามตัวโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง โทษะค,ความโกรธนี่เป็นไฟที่เผาผลาญร้ายแรงมากหากว่าท่านนหลายตั้งใจจะชนะความโกรธให้ได้ก็จงใช้ปรมีหารสีนะ่นะั่นง่ายดีหรือว่าจะชอบกระสินก็ใช้กระสินสีอย่างคือส,สีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวทำให้เกิดเป็นฌานควบกับวิปัสสนาญยญาณคือสกายทิฏฐิ มาคิดว่าถ้อยคําที่เขาดา่านี่ด่าแล้วถ้อยคำไหลายแล้วนั้นมันไปกองอยู่ที่ไหนถ้าเราจะมองไปก็ไม่เห็นว่ามันกองที่ไหนสักนิดแล้วก็มานั่งคิดหาความจริงว่าความด่าไม่มีประโยชน์ถ้าเราเป็นคนเขาด่าว่าเราเป็นสัตว์เราก็ไปส่องกระจกดูให้เราเห็นหน้าตาเราเป็นคนตามเดิมก็อย่าไปโกรธเขาตรงสารเขาเสียดีกว่า ก็ไม่นานเลยโูตาเขาไม่ดีเห็นคนจะแท้เป็นสัตว์ไม่ได้น่าสิ้นใดที่เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนาถ้าเราทำความดีเขาเหรเราทำความเลวก็ต้องมีจิตเมตตาว่าไม่นานเลยที่เขาเกิดมาเป็นคนก็ไม่ควรจะกลับไปกลับลงอาเวชีมหมานรกใหม่เพราะกำลังใจของบคุคคลพวกเราร้อนเพราะด้วยอารมณ์อิจฉาและเสยีย เมคิดอาฆาตมาดร,ร้ายก็ดูตัวอย่างพระเทวทัวตท่านไปไหนท่านไปเวจีมหานรกนี่เป็นอันว่าพวกเรารักษากำลังใจระงับความโกรธได้พม,มิหารสีกับกระสินสีกับสากายะทิฐิเท่านี้พอถือก็ถาไว้บทหนึ่งไ่าช่างมันใครว่าอย่างไงก็ชั่งมันเขาจะด่าก็ชั่งเขาจะว่าก็ชั่งเขาจะนินทาก็ชัาง ช่างของเขาปล่อยให้เขารับไปแต่คนเดียวมีขออ่านเรื่องต่อไปหรอเวลายสามนาทีจบนล้วไม่จบไม่ทราบนะจำคติไว้ได้นะเพ็นกล่าวว่ามืองค์สมเด็จพระจอมไตรยตัดังนี้แล้วอาสุรินทะกะภาระทะวาชพรามได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบาททิพแกวว่าข้าแต่พระสมณโคโดมผู้เจริญ ทีแรกเขามาด่านะตอนนี้ดีแล้วภาสิทธิ์เขาพระองค์แจมแจ้งมากท่าแต่พระโคโดมผู้เจริญ้าพเจ้าชอบใจภาสิทธิ์ท่านท่านทรงแสดงทำภาสิทธิ์โดยปริยายอนเนกกระการเปรียบเหมือนกับบุคคลที่ขยายพิ้ไงไหนของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่บ,บุคคลผู้หลงทางนี่ก็เขาก็เป็นคนดีจริงๆเหมือนกันยอมรับ หรือว่าส่งแบบที่ในที่มืดทมีแสงสว่างแก่คนที่มีจักษุย่อมเห็นได้เช่นั้นข้าพเจ้านี้ขอถึงพระพุทธเจ้าคือพระสนักสัมมาสัมพค,โคโดมพระเจริญและพระธรรมและพระอริยสงฆ์ท่านหลายเป็นสระนเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าได้บันดาลชาอุปสมบทในสมณท่านเถิดเจ้ขขาข่า สมเด็จพระบรมศาสดาสมาสมากกสมพระเจ้าก็ทรงประทานการอุปสมบทบรรพชาให้ท่านก็ปฏิบัติมีความภาคเพียรตามบาลีนะบารียนแล้วไม่ช้าท่านก็หลีกไปอยู่ในป่าแต่คนเดียวไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่คําว่ามีตนส่งไปอยู่ก็หมายความเจริญสกายาทิฐิไม่สนใจกับตนเอง ไม่สนใจกับคนอื่นและไม่สนใจกับสิ่งใดทั้งหมดไม่นานนักท่านก็นได้บรรลุอรหตัตผลเป็นพระอริยะบคุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนาอาราพื่อนบรรดาบาสุกุมบา,มบาศิกาและวิสุทธสมมเนธทั้งหลายการเวลาที่จะพูดไปก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปขอสาวบุคคองสมเด็จสมาธิแก้ว จงประคับประคองกำลังใจของท่านให้อยู่ในสมาธิและวิปาาัสสนาญาณตามเวลาที่ให้ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี